ไปครับเวลาเริ่ม
ครับ สวัสดีครับ ผมออยนะครับอากฤษบิดหกสิบ จากเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ประเทศไทยนะครับ ผมอยู่ท่ามกลางทะเลนะครับ แล้วก็ฟาร์มไม้ไผ่นะครับ แล้วก็มีบ้านดินนะครับ คือเราคือ อาสาลันตา ย่อมาจาก Asian Sustainability Academy นะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่า โรงเรียนนี้นะครับทำมา ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ จนตอนนี้เนี่ย เก้า ปีแล้วนะครับ เรารับอาสาสมัครมา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับต่อปีนะครับ แล้วก็มี แปดหมื่นห้าพัน follower นะครับ เรามีวิสัยทัศน์นะครับ และก็พันธกิจนะครับ วิสัยทัศน์คือเราจะเป็นนวัตกรรมการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อผู้อื่น โดยมีเกษตรเป็นเครื่องมือนะครับ vision นะครับ เราเห็นนะครับ concept ของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ จะมีเปลือกที่สวยงามนะครับ เราเปรียบการท่องเที่ยวเป็นเปลือกนะครับ มีกระพี้นะครับ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราใช้เนื้อไม้ เราจะใช้การเกษตรเป็นกระพี้เพื่อจะทำให้เกิดประโยชน์ในกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วแก่นแท้ของไม้ที่มีราคาแพงที่สุด นั่นก็คือการศึกษานะครับ เรา เอาการศึกษาเนี่ยมาไว้เป็นแก่น เพราะว่าเรามีอาสาสมัครจากทั่วโลกนะครับ มาให้การศึกษากับเด็กในท้องถิ่นนะครับ นี่คือทีมของผมนะครับ ผมเองนะครับภรรยาและลูกนะครับ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะครับ เราทำแค่นี้นะครับสามคนเท่านั้นนะครับ แล้วทำมาต่อเนื่องเก้าปีแล้วนะครับ โดยทำโดยทำแบบไหนนะครับ เราทำแบบที่เรียกว่า ใช้นะครับเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาตินะครับ ข้อที่สี่นะครับ คือการเปิดโอกาสส่งเสริมให้โอกาสในการเรียนรู้ของเด็กนะครับ เราจะเห็นนะครับ Green School นะครับ เอ่อ Waldorf นะครับ หรืออะไรก็มากมายเนี่ย เราอยากจะบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เราทำมามากเกินพอแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องไปบอกต่อกับคนอื่นนะครับ เงินหนึ่งล้านบาทนะครับ ผมจะทำอะไรนะครับ ผมจะออกเดินทางนะครับ ในเวลาหนึ่งปีนะครับแปดเดือนแรกเนี่ย ผมจะเอาเงินเอ่อหนึ่งล้านบาทเนี่ยแบ่งเป็นจังหวัดละหนึ่งหมื่นบาท เพื่อที่จะไปบอกต่อคนอื่นนะครับ เราจะไปเชียงใหม่นะครับ จะให้ก่อเกิดอาสาที่เชียงใหม่ เราจะไปปัตตานีเพื่อก่อเกิดอาสาปัตตานี เราจะไปกาญจนบุรีเพื่อมีอาสาที่กาญจนบุรีนะครับ อีกสี่เดือนนะครับ เราจะไป ฮานอยนะครับ เป็นอาสาฮานอย เราจะไปฮอกไกโดนะครับ เพื่อให้เกิดอาสาที่ฮอกไกโดนะครับ เราจะพาแบรนด์อาสาลันตาเนี่ยไปสู่ระดับโลกให้ได้นะครับ ด้วยด้วยพันธกิจที่เรียกว่า การยั่งยืนของโลก มันจะอยู่ที่การเกษตรและการศึกษาความรู้ที่ส่งต่อกับเยาวชนนะครับ เราก็จะมี product พวกนี้นะครับ เป็นตัวให้เกิดรายได้ของเรานะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะครับ เขาจะทำอะไร เราสามารถที่จะให้ ครับผม
ครับผมปรบมือครับผมเยี่ยมยอดครับผมการท่องเที่ยวอ่ะลองดูครับกรรมการจะว่าอย่าง